ยังไร <laughs> โอ้ข้าวปุ้นน้ำยาตาดไก่พี่น้อง ฝนตก สบายดีพี่น้องเนาะสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะสู่หมองสู่บอลสู่คูสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศฝนตกบัดมือมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ พายุเข้าพี่น้อง บรรยากาศฝนตกพี่น้องเนาะพายุเข้า บ่ได้ไปตลาดพี่น้องก็จัดเมนู ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกพี่น้องเนาะหรือว่า กินข้าวปุ้นนะพี่น้องเนาะ หรือว่าเอิ้นอีกนึงว่าขนมจีน ขนมจีนซาวน้ำปลาแดกพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะผักก็สิบ่หลายพี่น้องประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เก็บใส่ในตู้เย็นพี่น้องเนาะบ่มีหลาย มีหมักเล่นเนี่ยเอามาใส่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยหมักเล่นเนาะมะเขือส้ม มะเขือเทศ หลายต่างคนต่างสิเอิ้นพี่น้องเนาะ บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ยโอ้ อยากสิหนาวเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ก่อนจะกินบ่าวแก้วต้องขอผักเด้อพี่น้องเนาะเด้อพี่น้องเนาะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งสองบ่าวแก้วให้เด้อพี่น้องเนาะจะเป็นทางเพจจะเป็นทาง YouTube พี่น้องเนาะ พี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแก้วก็ขอขอบใจหลายเด้อพี่น้องเนาะที่เขามาชมมาเชียร์สองของบ่าวแก้วมาบ่ว่าหลายยาวๆบ่นี่ ยาวก็เลยพี่น้อง เอา โอ้ เอาเปลี่ยนมือก่อน <laughs> โอ้ย เผ็ดคักพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เบิดพี่น้องจานใหญ่เลย มา บ่หลายพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเอ้ย มุ้ยมองทาย <laughs> อย่าบรรยากาศงามๆมาฝากพี่พังน้องกับบ่ได้พี่น้องบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะพี่น้อง งาม บ่าวแก้วจะเน้นธรรมศาสตร์ส่วนหลายพี่น้องเนาะ ขอจ้องพี่น้องมื้อนี้ โอ้ น้ำ นัวๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย คำใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย หมักแตง มาพี่น้องหมักแตงมุ่น ผักบ่หลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> มีน้อยเดียว น้อยเดียวจัดน้อยเดียวเลยพี่น้องเนาะ บรรยากาศครึมๆเบิดมื้อพี่น้องมื้อนี้ ลมมีลมห่วยห่วยมากพี่น้อง <laughs> โอ้หอนยามหนาวพี่น้องเนาะฮอดฤดูละ ฝากพี่น้องรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องในช่วงนี้เนาะ บางคนก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่แล้วพี่น้องเนาะฝนตกห่ำมาใส่ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย ดินผาอากาศบ่สร้างสิว่าเนาะพี่น้องเนาะ ตามมันสิไปแล้ว มีบาง FC เม่นมาว่าบ่าวแก้ว โอ้บ่ให้เว้าว่าพี่น้องเนาะร้านนี่ติว่าซั่นมันลึงนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ลึงล่ะ มันสิ้นล่ะ <laughs> สิพยายามพี่น้องเนาะ อากาศหนาวหลาย หนาวแห้งเสียได้พี่น้องเอ้ย แซ่บคักพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อเนาะฝากติดตามได้ไหมในคลิปหน้าพี่น้องบรรยากาศฝนตกหลายพี่น้องมื้อนี้ เมนูได้ส่ำนี้เลยพี่น้องเนาะเอาขอขอบใจหลายๆ